ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพร ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ในข้อธรรมที่ สองร้อยเก้าสิบสอง โดยมีข้อธรรมเขียนไว้ดังนี้ว่า การจะสำเร็จเป็นผู้พ้นทุกข์ได้ ต้องเริ่มต้นจากการ สร้างบุญทำความดี มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง มีความอดทนอดกลั้นฝึกฝนตนอยู่เสมอ ก็จะพบกับความพ้นทุกข์ได้ อย่างแท้จริงในที่สุด เพราะแท้ที่จริงแล้ว ดวงจิตของมนุษย์เรา หากตั้งใจทำสิ่งใดแล้ว ย่อมมีความพยายาม จนถึงที่สุด แล้วพบกับความสำเร็จ นอกจากว่าเรา ไม่ทำจริง ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่เรา เกิดมา เป็นคนในครั้งหนึ่ง เรา ได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำอะไรสักสิ่งสักอย่างแล้วหรือเปล่า ธรรมชาติของมนุษย์ ธรรมชาติของจิต ภูมิจิต ที่มาเกิดเป็น มนุษย์ได้ จิตต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่มี ความพิเศษอยู่ในจิต คือ ถ้ามีความปรารถนา สิ่งใดสักสิ่งหนึ่ง และความปรารถนานั้น มีมากพอ ที่ตนนั้น จะขวนขวาย และทำทุกวิถีทาง เพื่อได้มันมา ธรรมชาติของจิต ก็จะสั่ง และบอกเรา ให้เราทำจนกว่าจะได้สิ่งนั้นมาครอบครอง ลูกทั้งหลายเอ่ย ลองนึกถึงบางครั้ง ที่ลูกนั้น มีความปรารถนาที่จะได้อะไรสักอย่าง ลูกก็จะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้มันมา ทีนี้ก็เช่นเดียวกัน ความพ้นทุกข์ก็เป็นเช่นนั้น เพียงแต่ลูกนั้น ได้ปรารถนา ที่จะรับความพ้นทุกข์แล้วหรือเปล่า ลูกนั้น ได้เข้าใจ ในทางพ้นทุกข์แล้วหรือเปล่า หากว่าลูกนั้น ยังไม่เข้าใจ จงทำความเข้าใจ กับทางพ้นทุกข์เถิด เมื่อเข้าใจ กับทางพ้นทุกข์แล้ว จงปฏิบัติ ให้เข้าถึง ความพ้นทุกข์เถิด เพราะว่ามัน ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย หากลูกนั้น มีความมุ่งมั่น ตั้งใจจริง มีความพยายาม ที่จะไปให้ถึง ที่จะทำให้ได้ ลูกทั้งหลายเอ่ย ความพ้นทุกข์นั้น อยู่ไม่ไกลหรอกลูก หากลูกนั้น มีความตั้งใจจริง ที่จะไปให้ถึง ลูกย่อมไปถึง ได้ในที่สุด การที่เรา จะไปสู่ทางพ้นทุกข์นั้น เพียงแค่ฝึกฝนตน ให้เป็นคนดี ทำสิ่งที่ดี อยู่ในกรอบ ของการไม่เบียดเบียนผู้อื่นและตนเอง สร้างสั่งสมบุญบารมี ตามกำลังของตน ไม่ว่าจะเป็นการ ทำทานด้วยทรัพย์ ภายนอก หรือทำทานด้วย ทรัพย์ภายใน คือกำลัง ที่ตนมีอยู่ ใช้ประพฤติปฏิบัติ ใช้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยกำลัง ทางกาย ช่วยด้วยกำลังทางทรัพย์ภายนอก ลูกทั้งหลาย การที่เราสั่งสมความดี การที่เรา ทำความดี และทำไปเรื่อยๆนั้น ก็จะเป็น แต้มคะแนน ที่สั่งสม ไปค้ำหนุนจิตแห่งตน ให้เลื่อนระดับชั้นขึ้น เมื่อจิต เลื่อนระดับชั้นขึ้นแล้ว จิตก็จะมี การเรียนรู้ ในการประพฤติปฏิบัติ ในหลักธรรมต่างๆเมื่อเข้าใจ ในการประพฤติปฏิบัติหลักธรรมต่างๆเหล่านั้นแล้ว จิต ก็จะค่อยๆเลื่อนขึ้นไปสู่ ทางพ้นทุกข์ได้ อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรา ฝึกฝน ทำความเข้าใจถึงทางพ้นทุกข์นั้น เพราะว่าเรา รู้จักทุกข์ เรียนรู้ทุกข์ อยู่กับทุกข์ ลูกทั้งหลาย บุคคลผู้ใดก็ตาม ที่ยังวนยังเวียนอยู่ ในวัฏสงสารนี้ ย่อมยังเป็นทุกข์อยู่ ไม่มาก ก็น้อย ไม่วันหนึ่ง ก็วันหนึ่ง ไม่มีใครเลยสักคนหนึ่ง ที่จะพ้นจากความทุกข์ และความทุกข์เหล่านั้น เมื่อนำมาเทียบกับความสุข ที่ได้แล้ว ไม่คุ้มกันเลยลูกเอ๋ย ความสุข มีเพียงน้อยนิด และจอมปลอมอีกต่างหาก เพราะเมื่อความสุขนั้น หายไป หนึ่งแต้ม ความทุกข์เพิ่มขึ้นมาสิบแต้ม คือสิบเท่า ของความสุข ที่ตีรอบกลับมา ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นความสุข ที่ได้ที่มี อยู่ในวัฏสงสารนี้ จึงไม่คุ้มเลย กับการที่เราต้องเอาตน เอาจิต แห่งตน ไปจมอยู่กับความทุกข์ ไม่คุ้มเลยลูกเอ๋ย กับการที่เรา ต้องจมอยู่ ในทะเลทุกข์นั้น เพื่อ ที่จะได้ อะไรสักสิ่งหนึ่ง ที่มันเล็กน้อยมาก ที่ไม่คุ้มค่าเลย เปรียบเสมือน บ่อแห่งกองไฟ ที่ร้อน และแผดเผาเรา ให้มอดไหม้ แต่ในบ่อนั้น อาจจะดูเหมือน มีเพชรเม็ดงามอยู่ อาจจะดูเหมือน มีทองคำก้อนโตอยู่ แต่ถ้าเราปรารถนา เรา ก็ต้องกระโดดลงไป ในบ่อที่มีไฟนั้น จนตนโดนแผดเผา จนมอดไหม้ ถึงแม้จะเป็นเพชร ก็นำขึ้นมาไม่ได้ ถึงแม้จะไปจับ ก้อนทองคำนั้นได้แล้ว ก็ไม่สามารถ ที่จะนำ กลับออกมาได้ ก็เพียงแค่สัมผัส ได้เพียงแค่แตะ ได้เพียงแค่จับ แต่ไม่ได้มาครอบครอง เพราะความสุข อันจอมปลอมนั้น ไม่มีใครยื้อเอาไว้ได้ ถือเอาไว้เป็นของตัวของตนได้ มันเป็นสิ่ง ที่อยู่คู่กับโลก อยู่คู่กับวัฏสงสาร มันเป็นเพชร เป็นทองคำ ที่หลอกให้เรา กระโดดลงไปในกองไฟ ที่เล่าร้อน เหล่านั้น เท่านั้นเอง แต่มันไม่ใช่ของใคร มันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ของใครเลยสักคนหนึ่ง เป็นเพียงสิ่ง ที่หลอกเรา ให้จมอยู่ ให้ทุกข์อยู่ ให้ตกลงไป ในกองไฟเท่านั้น ความสุข อันใดบนโลกนี้ ก็เป็นเช่นนั้นแหละลูก ในวัฏสงสาร มีความทุกข์มากมาย ที่ล้นเหลือ มีกองไฟ ที่แผดเผาผู้คน ได้มากมาย ทั้ง ผู้ที่มี ชีวิตอยู่ บนโลกมนุษย์ ผู้ที่ตายไปแล้ว ผู้ที่อยู่ ในมุมใดก็ตาม ของวัฏสงสารนี้ ก็ยังโดน กองไฟนั้นแผดเผาอยู่ ไม่จบไม่สิ้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงอย่าลุ่มหลงกับ ความสุขอันจอมปลอมนั้นเลย จงอย่าแลก ด้วยความสุข ที่ไม่คุ้มค่านั้นเลย จงมองดู ให้เห็นเหตุของทุกข์ แล้วเรียนรู้ กับทางพ้นทุกข์เถิด เดินตามมาเถิด เพื่อความพ้นทุกข์ของลูกนั้น จะได้เกิดขึ้น อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ่ย ถึงแม้ว่าลูกนั้น จะยังมองไม่เห็น ความเป็นจริง ที่ซ่อนอยู่ ปิดอยู่ก็ตาม แต่ ผู้ที่อยู่ในกองไฟนั้น ก็ย่อมเป็นทุกข์ และโดนเผาอยู่ดี ถึงแม้จะรู้จักไฟ หรือไม่รู้จักไฟ ท้ายที่สุด ลูกก็โดนเผาอยู่ดี จงฝึกฝนตน ให้เรียนรู้ รู้จักกับไฟเถิด และลูกนั้น จะได้ไม่ถูกมันเผา อีกต่อไป ในวัฏสงสารนี้ คือไฟ ความสุขในวัฏสงสารนี้ คือสิ่งหลอกลวง จงทำจิตแห่งตน ให้เป็นผู้รู้ เป็นผู้ตื่นเถิด แล้วจะได้ไม่โดนหลอก ให้เป็นทุกข์ อยู่เช่นนั้นอีก ต่อไป ข้อธรรมที่ สองร้อยเก้าสิบสาม มีข้อธรรมเขียนไว้ดังนี้ว่า สิ่งที่ดับไปแล้ว คือร่างกาย ของพระพุทธองค์ท่านเท่านั้น ไม่มีอะไรดับไป นอกจากกาย พระธรรมคำสอน หนทางแห่งการพ้นทุกข์ ทุกอย่าง ยังมีอยู่กับเราเสมอ เพราะสิ่งที่พระองค์ท่าน มาให้กับเราทั้งหลาย คือหนทาง ไม่ใช่ตัวตนของพระองค์ท่าน จงตั้งใจปฏิบัติตาม สิ่งที่พระพุทธองค์ท่าน ได้ชี้ไว้ให้เถิด เพราะสิ่งทั้งหลายนั้น คือทางพ้นทุกข์ ที่จะทำให้ท่าน พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง แม้ว่าในวันนี้ พระพุทธองค์ท่าน จะอยู่ตรงนี้ ก็ไม่อาจช่วยอะไรท่านได้เลย หากท่านไม่ได้เดินตาม ทางที่ชี้ให้ ด้วยตัวของท่านเอง พระพุทธเจ้าเป็นแต่เพียงผู้บอกทาง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกเข้าใจ ในหนทางพ้นทุกข์แล้วหรือเปล่า เมื่อเข้าใจในหนทาง ที่จะไปสู่ทางพ้นทุกข์แล้ว จงเข้าใจตามนี้เถิดว่า พระพุทธเจ้า เป็นแต่เพียงผู้บอกทาง สิ่งที่พระพุทธเจ้า นำมาให้ คือหนทาง แต่ไม่ใช่ตัวตนของพระพุทธเจ้า แม้บัดนี้ จะไม่มี องค์พระพุทธเจ้า อยู่กับลูกแล้ว แม้บัดนี้ กาย สังขาร ขององค์พระพุทธเจ้า ดับสูญไปแล้ว แต่ทำคำสั่งสอน แนวทาง หลักการปฏิบัตินั้น ยังอยู่ คู่กับลูก คู่กับโลก อยู่เสมอ เพียงแค่ลูกนั้น ศึกษา เรียนรู้ ฝึกฝน ปฏิบัติ ในที่สุดลูกนั้น ก็จะพบกับทางพ้นทุกข์ได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย สิ่งที่เราอุบัติขึ้นมา สิ่งที่เรา ชี้ทางนั้น คือทางพ้นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่เรา แต่คือให้ลูกนั้น นำแนวทาง ที่ชี้และบอกให้ ไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อแสวงหา ทางพ้นทุกข์ให้แก่ตัวของลูกเอง ฉะนั้นลูกทั้งหลาย จงหมั่นฝึกฝน อบรม ปฏิบัติ กระทำตนให้แจ้ง ในข้อธรรมต่างๆ ในแนวทาง หลักธรรมต่างๆ เพื่อให้ลูกนั้น ได้เดินไปถึง ทางพ้นทุกข์ จุดประสงค์ ของการปฏิบัติ ไม่ใช่เพื่อพบเรา ไม่ใช่เพื่อได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมา ไม่ใช่เพื่อเรา แต่ คือเพื่อพบ กับทางพ้นทุกข์เท่านั้น จงทำความเข้าใจ ให้แจ่มแจ้ง ในการปฏิบัติเถิดลูกเอ๋ย แล้วลูกนั้น ก็จะพบ กับความพ้นทุกข์ ทางแห่งการพ้นทุกข์ ความสุข สิ่งที่เรามีให้นั้น ผู้ที่จะได้พบ มีอยู่ กลุ่มเดียวคือ ผู้ที่บำเพ็ญและปฏิบัติตาม ลูกทั้งหลาย ถึงแม้วันนี้เรา จะยังอยู่ ถึงแม้วันนี้ องค์พระพุทธเจ้า ยังไม่ดับ ยังไม่ไปไหน แต่ก็จะช่วยอะไรลูกไม่ได้เลย หากลูกนั้น ไม่ประพฤติ ไม่เดินตาม ทางที่ชี้บอกให้ ลูกทั้งหลาย ฉะนั้น ทางพ้นทุกข์ยังมีอยู่ ลูกจงเดินตามเถิด คนที่จะพบกับทางพ้นทุกข์ได้ คือผู้ที่เดินตาม แต่ไม่ใช่ผู้ที่ พบ กับพระพุทธเจ้า จงพบกับธรรมคำสอน ของเรา โดยการประพฤติปฏิบัติตามเถิด อย่ามัวแต่ เป็นสุข เป็นทุกข์ จมอยู่ รออยู่ ผู้ปฏิบัติ คือผู้ที่เดินตามแล้ว ผู้ที่รู้อยู่ แต่ยังไม่เดินตาม คือผู้ที่ ยังไม่เดินไปสู่ทางพ้นทุกข์ คนที่นั่งดูเฉยๆ ย่อมไปไม่ถึง เป็นแน่แท้ บุคคลผู้ที่เดินตามไปเรื่อยๆ ในที่สุดเขาก็จะถึงปลายทางที่ปรารถนา ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงเป็นผู้เดินตามเถิด อย่าเป็นผู้นั่งรู้เลย จงเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามเถิด อย่ามัวแต่ รอสิ่งอื่นใดเลย เพราะเป้าหมาย ของเรา ที่ชี้ทางไว้ให้คือ ให้ลูกนั้น พ้นทุกข์เท่านั้น ไม่มีจุดประสงค์อื่นใด นอกจากนั้น สาธุ